สวัสดีครับพ้อกันคือเก่านะครับ กับช่องสวนผักและอาหารพื้นบ้านนะครับ ข้างหลังก็เป็นสวนของเรานะครับ เมื่อก่อนนี่ก็ปลูกพืชผักต่างๆหลายอันหลายอย่างนะครับ ปลูกพืชผักแล้วก็ปลูกกล้วยปลูกหน่อไม้ปลูกพืชยืนต้นไม้ผลต่างๆนะครับ หลายอันหลายแนว ตอนนี้เราก็เหลืออยู่ต้นไม้ที่มีผลผลิตอยู่นะครับ แต่การเฮ็ดเกษตรนะครับ ทุนเราบ่หลาย ทุนเราบ่พอ ตลาดเราบ่รองรับ เฮ็ดไปมันก็สู้บ่ไหวนะครับ ตอนนี้ก็เฮ็ดแบบน้อยๆครับ แต่หันมาปลูกหญ้าแทนครับ ตอนนี้ ปลูกหญ้าให้งัวนะครับ เลี้ยงงัวไว้พร้อม แล้วก็แปลงหญ้าก็ใหญ่ เราก็อาศัยได้ขายหญ้าไปนำนะครับ หญ้าของเราก็มีหญ้าหลายประเภทนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหญ้าลูซี่นะครับ หญ้าลูซี่นี่มันสิทนแล้งทนฝนนะครับ หญ้าลูซี่ก็มีสารอาหารหลายนะครับก็บ่ต่างกันกับเนเปียนะครับ แต่ว่าเนเปียผมก็ปลูกไว้อยู่นะครับ มีนาลีกับมีอยู่นะครับก็ปรับปรุงหญ้าแพงโกลาก็ปลูกอยู่ข้างล่างนะครับก็มีอยู่ แต่ตอนนี้ก็หญ้าลูซี่นะครับกำลังงามหญ้าลูซี่เป็นพืชที่ดูแลง่ายนะครับ แล้งก็บ่ตาย น้ำท่วมก็บ่ตายนะครับ เวลาน้ำท่วมมาเราก็น้ำบกเราก็ตัดออกมันก็โป่งขึ้นใหม่นะครับบ่คือหญ้าหมู่อื่นนะครับที่ต้องดูแลรักษายาก ผู้ใดสนใจก็ ทักทายมาได้นะครับ สำหรับหญ้าให้งัวให้ควาย ฮอดฤดูฝนเกี่ยว ฝนตกมาก็ หาเกี่ยว นำกูแท้มันก็บ่ได้ไวคือ ปลูกไว้นะครับ หญ้าก็เป็นพืชที่ คน ต้องการนะครับ ไปให้วัวให้ควาย ก็เป็น รายได้เสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคน ทำเกษตร เราก็สิ มีรายได้ หลายอันหลายอย่างใส่กันนะครับ เราสิไปเฮ็ดตั้งแต่ พืชผักต่างๆมันก็ การลงทุนมันก็สูงนะครับ ตลาดก็ บ่มีที่สิส่ง ถึงสิส่งมันก็เฮ็ด บ่ค่อยได้นะครับ มื้อนี้ก็ฝากเอาไว้ ให้ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ FC ทุกคนผู้ใดอยาก ได้ก็มาเอานะครับ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันครับผม ไว้พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ